เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับผม ManueL นะครับและในคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Maloch top 1 ประเทศไทย ชื่อว่า Baby G Gamer นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ Maloch ใน patch นี้นะครับเรียกได้ว่ามาแรงด้วยนะทุกคน เพราะว่าตัวของ Maloch เนี่ยแก้ roam meta โดยเฉพาะตัวของโตโร่นะครับพวกไอตัวที่ไม่ชอบ true damage นะครับทาจิอย่างนี้นะต้นไม้เทนอะไรอย่างเงี้ยก็แก้ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูการเดินเกมของ Maloch ณ patch ปัจจุบันกันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ เล่น Maloch ไปทั้งหมด 2,968 เกมอัตราชนะ 60.1%นะครับ มาดูทางด้าน rune นะครับ สีแดงใช้เป็นซอส 5 เม็ด Golden Body 5 เม็ด สีม่วง Assassinate 10 เม็ด ส่วนสีเขียวใช้เป็น p o w e t 10 เม็ดนะครับ พลังแฝงนะครับ พี่เขาจะใช้เป็น Explosive Shield นะทุกคน มาดูทางด้านไอเทมนะครับ ชิ้นแรกขึ้นเป็นไอเทม roam นะครับ ตามด้วยรองเท้ากันซีซีไกอา Shield of the Lost เกราะสะท้อน แล้วก็ปิดท้ายด้วยดาบวีค The Diminisher นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune ไอเทมพลังแฝงของ Maloch อันดับ1นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ มาครับมาดู Maloch อันดับ 1 เดินเกมกันนะครับ และในเกมนี้นะครับ ก็อยู่ใน rank ประมาณ 70 กว่าดาวนะทุกคนเป็นช่วงกลางซีซั่นนะ คลิปนี้พี่เขาอัดช่วงกลางซีซั่นนะครับ ไอเทมก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน อันนี้ก็จะมีการสับเปลี่ยนไอเทมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไอเทมบางตาก็จะเปลี่ยนเนาะโอ้โหแต่เกมเนี้ยพี่ๆเขาออกทอยต่อจากรองเท้าเนี่ยก็คิดถูกแล้วนะครับ ตัวเวทกี่ตัวเนี่ย4ตัวนะทุกคนโอ้โหออกทอยมาถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ มาครับมาดูกันนะครับ เดินเกมยังไงดีนะครับ Maloch ใน patch ปัจจุบัน เจอตัว meta อย่างตัวของโตโร่ด้วยนะทุกคน ต้นเกมพี่เขาก็ trade ลอริออนไปสักนิดนึงนะครับ ปาดตอดๆนะ ตานี้ก็แบบ โอ้โห คือถ้าได้ทอยไวเนี่ย Maloch ก็จะเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ เจอคีร่าอย่างนี้เนาะ คีร่าโบอีรินด้วยนะทุกคน ไอเทมก็เปลี่ยนไปตามเกมนะครับผม เกมไหนควรออกชิ้นนี้ก่อน เกมไหนควรออกชิ้นนี้หลังนะครับ พอพี่เขาเคลียร์กลางเสร็จใช่ไหมทุกคนเขาก็มาช่วย carry นะครับ มาช่วย เพราะว่าวิปเนี่ยมันก็เป็นตัว late game เนาะ ต้นเกมก็อาจจะต้องแบบ มี roam คอยมาพาเดินพาฟาร์มนะครับ จะได้แบบหาตังค์ง่ายๆ ไม่โดนกดเลนเนาะ โอ้ย แรงอยู่นะ โตโร่เสีย flick ไปแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเจอ พี่นินิทีด้วยเนาะเป็น creator เหมือนกันนะครับ เล่นยีน่าเนาะ เจอคนดังได้ไงเกมนี้ พี่เขาก็จะแจ้งเพื่อนในทีมด้วยนะครับ ว่าจบบนหรือจบล่างนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ในช่วงต้นเกมเนาะก็จะได้รู้ว่า ปลายฝั่งเนี่ยเขาจบไหนนะครับ ถ้าจบบน off ก็ต้องระวังจบล่าง carry ก็ต้องระวังนะครับ การโดนปั๊มนะครับ เพราะว่าการเสียต้นเกมเนี่ยเป็นอะไรที่กลับมาค่อนข้างยากนะครับ โหอันนี้ โดนลอริออนยกไปนะทุกคน รอดไหม โอ้โห หวาดเสียวเหลือเกินช็อตนี้ รอดด้วยนะทุกคน แล้วก็ ทาจินะครับได้ object มังกรมานะครับ fight มังกรเนี่ยสำคัญมากนะครับในช่วง 2 นาทีแรกเนาะมันสามารถตัดสินได้เลยว่า เกมจะได้เปรียบหรือจะเสียเปรียบนะครับ object ตัวนี้แบบสุดๆ แต่ถ้าเราเนี่ยไป เอามังกรไม่ทันใช่ไหมทุกคนเราก็สามารถไป trade buff dark ได้นะครับ อย่างน้อยก็เป็น object เหมือนกันนะครับ จะได้แบบตังไม่ห่างกันมากเนาะ ช่วงก่อน 8 นาทีนะทุกคน object มังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ หลัง 8 นาทีแล้วเนี่ย dark ก็จะสำคัญกว่านะ เพราะว่ามันสามารถปล่อย dark เคลียร์มังกรได้เนาะ เอ้ยไม่ใช่เคลียร์มังกรเคลียร์ creep ผมพูดผิดนะ ขออภัยด้วยนะครับ โหตรงนี้ ไฮโน่ล้มไปแล้วนะครับ แต่ก็เจอโตโร่ก็ชิวๆนะครับ ไม่ต้องไปกลัวเยอะเนาะแล้วก็เซต item พี่เขาเนี่ยจะเป็นแบบแนวแท้งนะครับ ไม่ได้สายดาบแดงเนาะเพราะว่าคือถ้ารีบขึ้นดาบแดงนะครับ มันก็จะบางมากๆนะครับ แล้วมันก็จะยืนให้เพื่อนไม่ไหวเนาะ นี่พี่เขาก็จะแบบบิวเป็นแท้งเลยนะครับ แล้วก็เซต item ใน top serv นะครับ พี่เขาก็บอกมาว่าไม่เหมือน คนในตารางด้วยนะครับเขาเรียกว่าอะไร ไม่เหมือน top serv คนอื่นๆเนาะประมาณนี้แล้วกันใช้คำแบบนี้ นะครับ ก็ผมว่าดีนะ ถ้าไม่มีดาบแดงนะครับ ก็จะช่วยให้แบบ ยืนใน fight ได้นานขึ้นนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมี combo ดอเรียมาลอดมาให้ทุกคนได้รับชมด้วยนะครับเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผม ตรงนี้ ลงไปช่วยด้านล่างนะครับ ตายเลยไหม ป้าบไปนะครับ ไม่ต้องเสีย flicker นะ ก็ใช้ flicker ในยามที่จำเป็นนะทุกคน อันช็อตไหนเนี่ยที่มันแบบการันตี kill ได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้นะครับ โอ้ยมาเยอะมากเลยนะทุกคน เหมือนมาลอดนี่เป็นตัวโดน <laughs> คือลอริออนนี่จะยกแต่มาลอดเลยนะ carry ไม่สนนะ แล้วก็โดนไดเยอะนะครับ ช่วงที่ Maloch ช็อกนะทุกคนก็เป็นอมตะด้วยนะครับ จะไม่โดน damage แล้วก็ไม่โดน CC นะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นเป็นอะไรล้างหรือฮิวเดี๋ยวต้องรอดูนะ ถ้าต้นเกมมาดีนะครับ carry ก็เล่นสบายนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะสลับหรือเปล่านะครับ ทุกคนก็ ดูแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือ trick ต่างๆของตัว Maloch นะครับ สามารถมาแบ่งปันกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ บางคนเขาก็ main Maloch นะ รู้สึกว่าคนดูช่องผมเนี่ยก็จะมี main roam ด้วยนะครับ main roam ก็เยอะเหมือน main carry เลยเนาะ แล้วก็อยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะมา หาให้ทุกคนดูนะครับ ช็อกไปช็อตนี้ปั๊บปาดไปปาดไปครับ เรียบร้อยครับโตโร่ ยืนไม่ไหวหรอก เจองี้ Maloch ก็เน้นอัพไปที่ skill 1นะทุกคน อันนี้เขาก็มาโซน buff ให้เพื่อนนะครับ ทาจิเขากำลังเอา dark อยู่เนาะ โซนไม่ให้อีกฝั่งเข้ามายุ่งนะครับ กันแบบ โดนลาดได้นะทุกคน มาทีแล้วนี่ไงปาดไปครับโรลิออน เอาจริงๆผมว่ามันเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่เล่นค่อนข้างที่จะมันนะครับ มันเป็น roam มี damage ด้วยนะครับ แล้วดูดเกาะมา แล้วก็ปาด ดูดเกาะแล้วก็ปาด ดูดเกาะแล้วก็ปาดนะครับ เรื่อยๆเลย นี่ครับ ช็อกไปเลยนะ ก็จะสังเกตว่าพี่เขาเนี่ย ulti เปิด fight ให้ตลอดเลยนะครับ ไม่ค่อยกัก skill นะ ตรงไหนที่ช็อกได้ก็ช็อกให้เพื่อนเลยนะครับ ถึงมันจะไม่ได้ kill อะแต่ก็ได้ทำจังหวะให้เพื่อนเนาะ โอ้โหเยอะจัด เยอะมากทุกคน ดูดิ แล้วเหมือนฝั่งนี้เนี่ยเขาเข้า fight กันทีละคนสองคนด้วยนะ แต่ยีน่าก็เก็บ kill มาได้นะครับ แต่ต้าน damage เวทไม่ไหวว่ะทุกคน <laughs> ต้องรีบขึ้นทอยเลยนะครับ ดูดีหมดทีมเลย เกิดมาใหม่นะครับ ก็ พยายามเดินเปิด map ให้เพื่อนเนาะ carry จะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับ ช็อกไปแล้วป๊าบปุ๊บปาดหนึ่งทีนะครับ คือตอนที่ช็อกเนี่ย Maloch มันจะปาดรอบวงหนึ่งทีนะครับ แล้วก็สามารถปาดซ้ำด้วย skill หนึ่งได้นะทุกคน ดูดิ โอ้ย ยืนยากมากๆนะครับ ต้องรอทอยนะ ถ้าได้ทอยเนี่ยก็คือมันจะแบบ เล่นง่ายไปอีกแบบเลยนะครับ จากเกมนำๆอยู่เนี่ยก็มาเกมทรงๆนะ เหมือนจะโดนกดด้วยนะครับ คือต้องรอของด้วยนะ รอวิป รอทาจิ รอไฮโน่นะครับ ให้มีของ ฝั่งโน้นเขาเป็นตัวต้นเกมด้วยไงทุกคน คู่กลางเขา คุม map ได้ค่อนข้างดีนะครับ โอ้โห วิปก็โดนนะ คือ carry ที่หยิบมาเนี่ย Maloch เขาก็กันไม่ได้ 100% นะครับ เพราะว่า ตัวเขาเนี่ยต้อง ช็อกเปิดให้เพื่อนนะครับ carry ก็อาจจะเป็นช่องโหว่นิดนึง ก็คือต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ เวลาทุกคนเล่น carry แล้วเจอ draft Maloch มาเงี้ยก็ ต้องดูแลตัวเองระดับหนึ่งนะ โหอันนี้โดนอีลินนะทุกคน ดูดิ แต่ก็ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอ้ยบน โอ้โหโบมา สถานการณ์ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับแต่ตอนนี้ได้ทอยแล้ว โอเคครับก็ ยังไม่เสียบาแหลกนะ แต่ว่าเลือดป้อมแต่ละเลนเนี่ยคือน้อยมากๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น เกมตามนะทุกคน เอามาดูครับวิธีการเล่นเกมตามเล่นยังไงนะ คือเกมตามเนี่ยโรมก็มันตังก็ไม่ได้เยอะหรอกเนาะ ต้องคอยเดินรับเวฟพร้อมเพื่อนด้วยนะครับ เป็นตำแหน่งที่น่ารันทดตรงที่ มันจนกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ต้องคอยรับมือรับเท้าเนี่ยดูดิ <laughs> โอ้โหลอริออนนี่เขายกแต่ Maloch จริงๆนะทุกคน มาแล้วเริ่มแล้วเริ่มพลาดละ เข้าทีละตัวนะได้ทอยแล้วนะ ปาดไปนะครับ ถู damage นะ มีเกาะก็ไม่กลัวนะครับ Maloch ปาดได้หมดเลย เกาะขาวนี่เข้าเนื้อเน้นๆเลยนะทุกคน ดูดไปครับปาดปุ๊บช็อก ปั๊บ ปาดหนึ่งทีนะครับ เป็น fighter ได้เป็นแทงก็ได้ fighter ก็ได้ แต่ตอนนี้เพื่อนหายหมดเลยนะครับโอ้โห ก็ อยู่ในช่วง 11 นาทีครึ่งนะครับผมก็อยู่ในช่วง late game แล้วเนาะ ตอนนี้พี่เขาไม่ได้ออกลางนะครับเขาออกมาเป็น ฮิวให้เพื่อนนะครับ มาดูว่าชิ้นต่อไปขึ้นเป็นอะไรนะครับไกอาหรือเปล่า น่าจะไกอานะทุกคน ก็จะเน้นไปที่ไอเทมต้านเวทนะครับ ตรงนี้ เห็นด้านบนไหมครับยีน่าไปดักตรง dark นะ รอริออนยกไม่โดนนะครับช็อกเลยไหม ไปนะครับอีลินฟิก น่าจะได้1 kill นะครับเรียบร้อยครับ โหหนามากทุกคนดู ยืนเรื่อยๆยืนเรื่อยๆนะครับผมได้ทอยแล้วชิลแล้ว ตรงนี้ยังไงครับ โบะ โอ้ยฟิกมาฮิวให้เพื่อนนะแหมช็อตนี้ ทาจิรอดตายนะครับ Maloch flick มาฮิวให้ ต้องตัดสินใจไวนะทุกคน ช็อตไหนที่ควร flick ก็ต้อง flick นะครับ เพื่อนจะได้แบบมีชีวิตรอดไปต่อนะ สกอร์ก็ยังไม่นำนะครับยังตามอยู่4ตัว แต่รู้สึกว่าตอนนี้วิปเริ่มมาแล้วนะวิปเริ่มเกิดแล้วครับ เอา dark ไหมช็อตนี้นะครับยังไงเป็น roam ที่ kill ได้นิดหน่อยนะครับ ฆ่าไป5แล้ว <laughs> ฆ่าไป5 assist อีก8นะทุกคนนึกว่า fighter ช็อกไปแล้วปาบไปปั๊บปาด อุ้ยอีรินครึ่งหลอดนะครับถ้ามี damage เสริมเนี่ยตายได้เลยนะทุกคน ปาดไปนะครับ 1,500 ดูดเกาะนะ ก็ฝากเอาไว้นะทุกคนเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับใน patch นี้เนาะเจอโตโร่ที่แบบเป็นตัว meta หลักๆของ patch เนี่ยก็สามารถกดดาร์ฟ Maloch มาสวนได้เลยนะครับ ซึ่ง โตโร่เนี่ยทำอะไร Maloch ไม่ค่อยได้นะครับนอกจากจะโดนลุมนะ นอกจากจะพาเพื่อนมาแบบลุม Maloch นะครับ ไปครับ ตรงกลางนะ ดันบ้าน ยังขึ้นไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าจะเล่นไฟล่างหรือเปล่านะเพราะว่า ดาร์กมาล่าง น่าจะดึงไปล่างนะทุกคน โหแต่ วิปเขาแยกไปบนไง อันนี้ damage ก็จะไอ้นี่หน่อยนะช็อตข้างล่างนะครับ ยกแล้วอ้าว carry เข้าไป 1-1 กันนะครับข้างล่างก็จะเป็นแบบ fighter roam ป่านะ โอ้อย่างนี้หวานเนี่ยครับ วิปเกิดแล้วทุกคน อันนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ บนก็ดันนะทุกคน ล่างก็ ไปไหม ปาดไปครับช็อกปุ๊บปั๊บ ไม่โดนยกนะเป็นอมตะนะครับช่วงกระโดด ลอริออนแข็งปาดไป ปาบให้หนึ่งที ฮิวต่อ ไฟเรื่อยว่ะ ไฟรัวๆนะครับจะว่าไปทาจิก็ true damage ด้วยนะทุกคนตอนที่เข้าร่าง passive นะครับ เรียกได้ว่าโตโร่นี่เล่นยากจัดอะ ยังไงครับไฮโน่ เอาจริงๆไฮโน่เนี่ยก็สามารถแทงให้เพื่อนได้อีกแรงนึงเลยนะทุกคน ตัวมันสามารถแบบอะไรสองชีวิตได้นะครับแต่ก็ต้อง กลับร่างให้ทันนะถ้ากลับร่างไม่ทันก็ร่วงเหมือนกันนะครับ ช็อกไปกลางวงครับโอ้ช็อกสวยมากทุกคนปาดไปหนึ่งที โตโร่หลับแล้วนะครับ จบเลยหรือเปล่า น่าจะจบนะทุกคน ปาบเขาให้เรียบร้อยครับ คือตั้งแต่ได้ทอยมาเนี่ยพี่เขาไม่ตายเลยมั้งใช่ไหม น่าจะไม่ตายเลยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า แต่ละเกมนะครับไอเทมเนี่ยสำคัญมากๆนะครับไม่ใช่แบบว่าเราหยิบ Maloch มาจะออกแต่ดาบแดงก็ไม่ใช่นะครับ บางทีออกดาบแดงมามันแรงก็จริงแต่ว่า เพื่อนมันเล่นไม่ได้นะ ไม่มีใครยืนให้นะเกมก็อาจจะแพ้ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะทุกคนประมาณนี้นะครับ กับการเดินเกมของ Maloch อันดับ 1 ใน patch ปัจจุบันนะครับผมครับสำหรับช่องทางการติดตามของพี่เจมส์นะครับก็ฝากช่องเป็น TikTok นะครับช่องนี้เลยนะครับ ทุกคนก็สามารถเข้าไปติดตามพี่เจมส์กันได้นะครับ Maloch อันดับ 1 มาหลาย patch แล้วแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมเอาฮีโร่ตัวไหนมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แนะนำของอร่อยตอนเล่นเกมนะครับ อันนี้เป็นดิวเบอรี่ของแบรนด์แจ็คจิลนะครับ ข้างในก็จะมีอยู่ 8 ซองนะทุกคน นี่นะครับ ของอร่อยตอนเล่นเกมนะครับ เราจะกินเราต้องไม่เลอะมือนะทุกคน เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยกินนะ แต่อันเนี้ยเป็นแบบซองเล็ก ๆ ขนาดพกพานะหนึ่งซองก็มี 2 ชิ้นนะครับ อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากลองนะครับ ผมแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ไปกดได้เลยนะครับ